ปกป้องนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็คือมีภาพยนตร์เรื่องสยามสแควร์นะครับ แล้วก็ซีรีส์เด็กใหม่นะครับ
สวัสดีครับจริงๆผมเป็น film editor เป็น series editor มา อันเนี้ยเป็น long form ครั้งแรกเลย
ครับ ผลงานที่ผ่านมาก็มีเขียนบทและกำกับภาพยนตร์อวสานโลกสวย แล้วก็ซีรีส์ The W อวสานไอดอลครับ
GetRich เป็นซีรีส์ที่ว่าด้วยนักเรียนมัธยม
ต่อสู้กับระบบ
ความไม่ชอบมาพากลของโรงเรียนในประเทศไทย
ต่อสู้เพื่อความถูกต้องของตัวนักเรียนเอง
เกือบล้าน
แต่ครูจักรอะให้เงินชมรมละหมื่นห้ามีทั้งหมดยี่สิบชมรม ก็เป็นเงินแค่สามแสนเองนะ
โอ้โหสบายชิป คือนั่งอยู่เฉยๆก็มีเงินมากองตรงหน้า
มันโรงเรียนเว้ยมันปล้นกันชัดๆเลยอย่างเงี้ย
ใช่ปะ
เรารู้สึกว่าปัญหาต่างๆที่เราเห็นในโรงเรียนอ่ะคือเราก็เห็น มาตั้งแต่รุ่นที่เราเรียนอยู่แล้วเราก็จำได้ว่ารุ่นพี่ที่เราใกล้ชิดเขาก็พูดถึงสิ่งเหล่านี้ซ้ำไปซ้ำมาเนาะแต่พอเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าเออทำไมสิ่งเหล่านี้มันมันถึงได้ยังดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้จนถึงรุ่น เด็กปัจจุบันนี้มันก็พูดกันถึงปัญหาเดิมๆอะไรเงี้ยมันก็น่าจะสนุกดีถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้เราก็เล่ามันด้วยน้ำเสียงที่มันมันสนุกนะครับ
ก็เลยนึกถึงการเล่าเรื่องในสไตล์มังงะขึ้นมานะครับซึ่งจริงแล้วก็เหมือนจะยังไม่ค่อยเห็นหรือว่าเอามาถูกใช้งานในการทำซีรีส์ในไทยเท่าไหร่นะฮะผมคิดว่ามันมีความ insight ร่วมกันระหว่างคนดูแล้วก็คนทำคือเราก็เลยคิดว่ามันมี fanbase ของคนที่อ่านมังงะอยู่อะเป็นปริมาณเยอะมากอยู่แล้วแล้วแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าไอการใช้ที่เล่าเรื่องแบบนี้มันอาจจะสร้างสนามเด็กเล่นตรงกลางที่ฝั่งคนทำเองก็จะแชร์ประสบการณ์บางอย่างร่วมกับคนดูไปด้วยอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยอยากได้ความสนุกสไตล์แบบการ์ตูนโชเนนจัมป์ก่อนก็เลยก็เลยวางหมุดกันไว้เลยว่าไอ้เส้นเรื่องราวมิตรภาพหรือการต่อสู้ในเรื่องเนี่ยมันจะมีความเป็นสแลมดังถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่าเรื่องกีฬาทั้งหมดแบบสแลมดังหรอกแต่เรายังอยากให้มีกลิ่นแบบนั้นติดอยู่กลิ่นเหงื่ออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เราก็ยังอยากโลภใส่ความเข้มข้นบางอย่างให้มันด้วยในเรื่องราวให้มันมีการหักมุมคาดเดาไม่ได้แบบ Attack on Titan ด้วยซึ่งจริงๆแล้วก็เป็น สำนักพิมพ์คนละสำนักพิมพ์คนละวิธีคิดกันเลยแต่ว่าเราก็อยากจะลอง challenge ดูว่าอยากจะลองขยำทั้งสองสิ่งนี้รวมกันดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ถ้าต้นตอปัญหามันยังอยู่แล้วเราไม่พูดถึงมันอะ รุ่นต่อๆไปก็จะถูกโกงกันต่อไปเรื่อยๆนะ ถ้าเรามองเห็นปัญหาแต่ทำเป็นมองไม่เห็นอะ โอเคจริงเหรอ
ยากเพราะว่าอันนี้มันเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานร่วมกับผู้กำกับหลายๆคนในเรื่องเดียวกันเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเขียนบทเองแล้วก็กำกับเองแบบแต่ทีนี้มันต้องมันต้องมากำกับร่วมกับหลายคนในเรื่องเดียวกันแล้วมันต้องออกมาเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะ
มันก็ยากแหละครับเพราะว่าผมไม่เคยทำอะไรยาวๆ ก็ต้องปรับตัวแล้วก็แอบเตรียมตัวเตรียมใจนิดนึงเพราะว่าอย่างหนึ่งที่จะบอกคือพอมันเป็นซีรีส์นักเรียนว่าด้วยเรื่องในโรงเรียนเนี่ยคนมันเยอะชุดเหตุการณ์กับเรื่องราวมันเยอะ
เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องแรกเลยที่เราตั้งประเด็นจากวัยรุ่นจริงๆจากเนื้อในของตัว ความเป็น teen age จริงๆอะไรเงี้ยมันเป็น coming of age นั่นแหละแต่เราก็แทรกประเด็นต่างๆที่เราอยากเล่าไว้ด้วย
ซึ่งในช่วงที่เราพัฒนาบทกันนะครับก็ก็ได้ research ได้คุยกับน้องๆเด็กๆหลายๆคนในปัจจุบันนะฮะก็พบว่าช่วงเวลามันจะเปลี่ยนไปเยอะจากช่วงที่ผมยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเรากลับพบว่าเด็กในยุคนี้ก็มี pain คล้ายๆกับคนรุ่นๆของผมเองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วเราต้องเจอหรือเขาต้องเจออะไรเงี้ยมันยังไม่เคยถูกแก้นั่นเองซึ่งไอ้ pain เนี้ยมันก็คือเราต่างเสียเวลามาค้นหาตัวเองผ่านการมาโรงเรียนเป็นสิบสิบปีนะฮะแต่มันก็ยังมีหลายคนที่ไม่ได้อะไรกลับไปแล้วก็ที่แย่กว่านั้นก็คือหลายคนก็ถูกเอาเปรียบผ่านโครงสร้างทางการศึกษาเนี่ยนะครับ
โรงเรียนของเราควรมีพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กได้กล้าพูดถึงปัญหาให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้แบกมันไว้คนเดียวแต่ยังมีพวกเราที่พร้อม support เขาอยู่เสมอ
จริงๆมีคนหนึ่งอ่ะที่ที่ไม่ได้ cast เลยก็คือมินนี่มินนี่คือคนที่เราจิ้มมาเป็นโรสตั้งแต่แรก
มินนี่คือคนที่คิดถึงคนแรกตอนอ่านบทค่อนข้างมีประสบการณ์การแสดงมาเยอะมากเหมาะสำหรับที่จะถ่ายทอดตัวละครของโรส
ต้นหนเป็นคนที่ชอบทำการบ้านไม่รู้มันจะทำการบ้านอะไรนักหนาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะอันนี้ชม
มันจะมีอะไรบางอย่างที่เขาทำการบ้านมาดีมากเฮ้ยมันไม่น่าเชื่อว่าเขาจะพาตัวละครมาถึงจุดนี้ได้
สดานนท์เป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆแบบไม่หยุดยั้ง
อยากขอ เอ่อปรึกษา เรื่อง จีบสาวหน่อย
น้องเล เลเป็นเป็นคนที่ถ่ายทอดตัวละครลิลลี่ออกมาได้ดีมากๆแล้วน้องก็เป็นที่ น่ารักสำหรับกองอยู่ด้วยแล้วสดใส
เอสจริงๆไม่ใช่นักแสดงนะฮะก่อนหน้านี้จริงๆเป็นนักกีฬานักกีฬาว่ายน้ำ
ไม่แน่ใจว่ามันมีความคล้ายคลึงอะไรกับน้องไหมเลยเลยทำให้รู้สึกว่าเราเชื่อว่าคนนี้คือพี่บอม
ผึ้งแตกรัง
เหมือนมีลูกเพิ่มอีกแบบ <laughs> ที่เป็นสิบคนอะไรเงี้ย
ปล่อยลิงปล่อยยีราฟปล่อยฮิปโปเข้าสวนสัตว์นะฮะแล้วไม่มีคนคุมอ่ะ
เวลานักแสดงเขาคุยกันหรือเมาส์กันอ่ะมันแปลว่าเขาสนิทกันมากพอมันมีฉากที่เราจะต้องแบบไว้เนื้อเชื่อใจนักแสดงด้วยกันอ่ะมันจะทำให้กล้าเล่นกล้าคุยกล้าเสริมมุกกล้าที่จะแบบ เล่นอะไรที่มากกว่าในบท
ผมไม่ชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วกันผมแค่อยากบอกว่าเรื่องนี้สนุกมากครับไม่ไม่ต้องมีทำไมด้วย
อยากจะให้ลองมาติดตามดูว่าการต่อต้านของเด็ก ในโรงเรียนที่เราเล่าในอีกมุมมองหนึ่งมันจะเป็นยังไง
ผมว่า GetRich เนี่ย มันมีความจำลองมีความสะท้อนสังคมบางอย่างของประเทศไทยอยู่พวกเราที่ดูซีรีส์กันยุคนี้เชื่อว่ามีความรู้สึกแบบเดียวร่วมกันอยู่ถ้าได้ดูซีรีส์ GetRich เนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่เราทุกคนในยุคนี้อยากพูดหรือเปล่าอยากให้ลองไปดูกัน
ฝากติดตาม Viu Original Series เรื่อง
GetRich เปิดโรงเรียนปล้น
ดูได้ที่ Viu เท่านั้นนะครับ
GetRich เปิดโรงเรียนปล้น ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มดูได้ที่ Viu เท่านั้น เริ่มตอนแรก ห้า กรกฎาคมนี้